สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักก็มาทักทายนะคะ คลิปนี้มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นงานที่ทรายซื้อมาจากตลาดเขียวเพราะว่าเป็นสีธรรมชาติ สีสวยมากค่ะ เป็นสีสวยจากครั่งนะคะ เป็นงานหกตะกอราคาเบาๆนะคะ ไม่ได้ผ่านใคร ราคาเพียง 3,750 บาท พูดคุยได้นะคะ เป็นงานที่ย้อมสีธรรมชาติ 100% นะคะ เรียกว่าลายย่อมุมไม้นะคะ มีหน้านางชายครุยด้วย สีสวยมากๆค่ะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใส่ไปงานแต่งหรือว่างานที่เป็นมงคลก็ใส่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นสีธรรมชาติน่าสนใจนะคะ ก็ซื้อมาให้ FC นั้นได้เลือกซื้อเลือกชมนะคะ ขายไม่ได้ก็เก็บไว้เอง เพราะว่าสีธรรมชาตินั้นเป็นสีที่คงทนแล้วก็มีความงดงามในตัวเองนะคะ เป็นงานหกตะกอด้วย เรียกว่าลายย่อมุมไม้นะคะ สวยมาก สีสวยจริงๆนะคะ เป็นงานที่ได้มาตรฐาน แล้วก็ราคาเบาๆด้วย เพราะว่าทรายก็รับมาเองซื้อมาเองราคาก็เลยถูกลงนิดหนึ่งนะคะ พูดคุยกันได้ สนใจทักได้นะคะ งานสวยจริงๆสำหรับสีธรรมชาติจากครั่งนะคะ สีแดงสดใสมากๆค่ะ ใส่แล้วขับผิวสามารถใส่เสื้อกับสีชมพู สีขาวสีงาช้างได้หมดเลยนะคะ ยิ่งงานแต่งก็ใส่ได้เลยนะคะ มีหน้านางชายครุยด้วยสวยครบจบเลยนะคะทีเดียว โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการเข้ามารับชมนะคะ